วันวาเลนไทน์ครับวันแห่งความรัก แต่แน่นอนหลายคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับประวัติของมันหรืออาจจะรู้แต่กูรู้แล้ว โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับนักบุญประวัติของนักบุญเรามาดูกันเลยประวัตินั้นเริ่มต้นเมื่อไม่รู้นานมาแล้วได้มีกษัตริย์บ้าอำนาจคนหนึ่งได้สั่งให้ผู้ชายทุกคน แต่ว่าทุกคนในเมืองยกเว้นคนแก่ผู้หญิงแล้วก็เด็ก เด็กเนี่ย โดยเฉพาะชายหนุ่มเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารด้วยไม่ต้องจับใบดำใบแดง และแน่นอนการที่ว่าผู้หนุ่มกับผู้สาวเขารักกันเนี่ยเขาจะไม่สามารถแต่งงานได้เพราะผู้หนุ่มต้องไปต่างเมืองต้องไปรบไปทำอะไรแบบนั้นพอดแคสต์และหลังจากนั้นเนี่ยครับมันก็มีนักบุญคนนึงที่ชื่อนักบุญวาเลนไทน์เขาได้ทำการแอบทำพิธีแต่งงานให้กับผู้นั้นเพื่อให้เขาได้ฟิวชั่นกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่รู้มันมีการฟิวชั่นแบบถูกต้องตามกฎหมายไหมนะแต่เขาก็คงอยากแต่งงานกันแหละ แล้วจะยังไงล่ะครับก็โดนจับสิถามได้เฮ้ย หลังจากที่โดนจับมานะครับนักบุญวาเลนไทน์ก็เจอกับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตาบอดเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะว่ากูเหยียดคนตาบอดปะเนี่ยเดี๋ยวไม่นี่มันประวัติครับพูดประวัติ แล้วหลังจากที่เจอผู้หญิงสองคนนี้ก็ตกหลุมรักกัน at first sight และหลังจากนั้นนะครับเขา เรื่องวุ่นก็ไล่เขาได้อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละจนทำให้ผู้หญิงคนนั้นกลับมามองเห็นได้อีกครั้งไม่ใช่กลับมามองเห็นหรอกมันก็เขาคงตาบอดตั้งแต่เกิดแต่ว่าเขา นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนักบุญวาเลนไทน์ก็โดนลากไปประหารจน HP หมดแล้วก็เลยมีการเฉลิมฉลองในวันแห่งความรักในฐานะนักบุญวาเลนไทน์ ซึ่งแน่นอนทำไมกูถึงมาฟังคลิปวาเลนไทน์ทำไมกูไม่ลงวันวาเลนไทน์อ๋อเพราะวันนั้นโรงเรียนกูไม่ได้หยุดแต่โรงเรียนกูหยุดวันนี้ไง กูก็เลยทำคลิป ไม่เป็นไรหรอกนะมาช้าดีกว่าไม่มาแล้วกัน ไอ้เหี้ยแถน่าสนใจชิบหายเลยสัตว์กูจะโดนด่าก็เพราะอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าครับวันวาเลนไทน์สำหรับบางคนก็คือวันแห่งความรักสำหรับบางคนก็คือวันแห่งความอกหักและสำหรับบางคนก็คือวันแห่งการออมชอบหรือบางคือสำหรับบางคนก็แค่วันโง่ๆวันหนึ่งที่มึงที่โรงเรียนแม่งไม่หยุด นั่นแหละครับใช่แต่แน่นอนไม่ว่าคุณจะ แต่ไม่ว่าคุณจะอกหักหรืออะไรไงก็ตามแต่นั่นคือความรักไม่ใช่หรอครับ ครับรักแท้บริสุทธิ์นั้น คุณมันคือความที่ว่าคุณจะได้เห็นคนรักของคุณ หรือคนที่คุณรักนั้นมีความสุขไม่ว่าจากคุณหรือใครก็ตาม ทำไมครับถ้าเขามีความสุขทำไมคุณจะไม่มีความสุขนะและสำหรับคลิปวาเลนไทน์คลิปเกี่ยวกับวาเลนไทน์ในคลิปแรกของกูขอบอกเลยครับ ไม่มีที่อะไรจะพูดแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย